สวัสดีค่ะ ลูกๆทุกคนวันนี้แม่เอกกี้นะคะ เลือกให้ Authentic Clinic สาขา บี ที เอส วงเวียนใหญ่ ได้ดูแลความสวยความงามของคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เอกกี้วันนี้มีปัญหาด้านไหนคะ
ค่ะ คือแม่เนี่ยมีปัญหาเรื่องริ้วรอยมากเลย เพราะว่าช่วงเนี้ยแม่ออกงานบ่อย ร้องพงร้องเพลงเนี่ยไม่ได้ขาดไม่ได้หยุดเลยค่ะลูกขาดูสิเนี่ยเห็นปะหน้าตาแม่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ โอเคเริ่มมา
เริ่มมาไม่ใช่เริ่มมาแล้ว
มาแล้ว
ใช่ทำยังไงดี
ได้ค่ะก็ต้องเป็นในส่วนของริ้วรอยก็จะต้องรักษาด้วยโบท็อกซ์ค่ะคุณแม่
ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งก่อนนะคร
ได้เลยัค่ะ
บถึงชุดสวยมาเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าออกงานบ่อย แล้วก็ร้องเพลงรับงานร้องเพลงบ่อยมาก
อ่า
ช่วงนี้เครียด แล้วแม่ก็ไมเกรนขึ้นนิดนึง เรื่องราวเยอะแยะไปหมดแม่ปวดหัว ก็เลยต้องมาแบบหมอช่วยแล้วล่ะ
จัดการริ้วรอยตรงนี้
ใช่ค่ะ
กับตัว Product ที่เราจะใช้ฉีดนะครับให้คุณเอกกี้ก็คือจะเป็นตัว S-Tox ตัวนี้ หนึ่งร้อย unit นะตัว S-Tox ตัวนี้เนี่ยเป็นยาควบคุมพิเศษนะครับต้องใช้เฉพาะในสถานพยาบาลนะครับที่มีแพทย์ดูแลเท่านั้นนะตัวนี้เนี่ยจะมีตัว
ค่ะ
reg number นะครับตัวนี้จะเป็นเลขอย.นะถ้าเกิดว่าเป็น
ค่ะ
Product ของแท้เนี่ยก็คือจะต้องมีตรงนี้
ตรงนี้
นะครับอ่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นยาฉีดนะ
ค่ะ
ที่เราจะฉีดเข้าบริเวณมัดกล้ามเนื้อนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยทำงานน้อยลงเวลาคุณเอกกี้ยิ้มเนี่ยริ้วรอยต่างๆก็จะลดลงเพราะกล้ามเนื้อเขาทำงานน้อยลง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แม่เอกกี้เชื่อใจคุณหมอร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยินดีดูแลนะ
ตอนนี้คุณแม่พร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เชิญคุณหมอค่ะ
คลายครับกัดแน่นนะครับคลายครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ ขอน้ำแข็งเยอะๆนะคะ <laughs> เอาให้รู้สึกชาๆนะลูกนะ <laughs> คุณแม่ชอบความชาค่ะ ทนได้ ค่ะ
จะเห็นผลเต็มที่สองสัปดาห์หลังฉีด
ไม่ตื่นเต้น
นะ คราวนี้เราบอกว่าถ่าย เอ็ม วี อะไรก็แบบ
ได้สบายมากเลย
มั่นใจได้เลยนะ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ
เรียบ